วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลสาบ Blausee แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของ Switzerland นะคะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะนั่งรถ บัสนะคะจากกันเดอร์สเตกไปที่ Blausee ซึ่งเป็นแบบทะเลสาบสีฟ้าที่สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะคะว่าทะเลสาบ Blausee จะเป็นยังไงบ้าง มันสวย มันสวยมากทุกคนดูวิวรอบข้างที่จะไปสิ คือตอนนี้ Switzerland มันใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน Blausee นะคะ เดี๋ยว กำลังจะเดินเข้าไปในทะเลสาบ Blausee ได้ ticket มาแล้วค่ะทุกคนราคา สิบ ฟรังนะก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลย นี่นะคะ เอาบาร์โค้ดนะคะ ประทับตาตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่อย่างง่ายได้ค่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในนะว่าจะเป็นไงบ้างพอเขา จากข้างหน้าเดินเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นแบบเนินหินแบบนี้แล้วก็ต้นไม้นะคะ ที่กำลังเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วก็ สวยงามเช่นกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปตามทางแล้วไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ เห็นแล้วทุกคน มันใกล้มาก เร็วเวอร์ ตรงนี้นะคะทุกคนคือจุดมหาชนนะคะ ตรงมุมก้อนหินตรงเนี้ยจะมีคนมารอถ่ายรูปแบบตลอดไม่มีว่างเลยตรงมุมตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ แขกก็รอไปสีมาคนเดียวแม่งก็ไม่มีรูปกูทำวิดีโอแม่งเลย นี่นะคะ ตรงนี้นะทุกคนสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็มาล่องเรือเห็นเรือที่ตรงโน้นไหมคะ นี่ สามารถมาพักผ่อนแล้วก็นั่งเรือเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่น่ารักมากนะตรงนี้ ดูเลย ทุกคนมุมตรงนี้คือเลิศมาก มันสวยงามมากค่ะ ที่น้ำใสมากเป็นสีฟ้าเลยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนแบบ ได้มาที่นี่นะคะเราจะรู้ว่ามันแบบน้ำที่มันใสแล้วมันเป็นสีฟ้าจริงๆอะมันเป็นยังไง ที่ทะเลสาบตรงเนี้ยมันมีที่มานะว่ามาจากแบบผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาร้องไห้แบบตามหาคนรักอะค่ะแล้วทีเนี้ยน้ำตาของเขาเนี่ยมันก็เลยเป็นสีฟ้ามันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตรงนี้ถึงได้ชื่อว่า Blausee นะจ๊ะก็คือแบบทะเลสาบสีฟ้านั่นเองก็สวยงามตามท้องเรื่องค่ะแต่ว่าที่ตรงเนี้ยเล็กมากเลยไม่มีอะไรมากนะคะก็เดินเล่นเดี๋ยวแขพาไปเดินเล่นรอบทะเลสาบ ตรงเนี้ยใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมรอบๆนี้นะคะ โอ้ยพี่ แนะนำเลยนะให้มาเดินเล่นรอบทะเลสาบ วนหนึ่งรอบไม่เกินสิบนาที <laughs> เพราะว่ามันเล็ก จุดมหาชนค่ะสะพาน ซึ่งถ้ามองมาจากทางด้านนู้นนะคะก็จะแบบน่ารักมากคนก็จะมายืนถ่ายรูปสวยงามค่ะ ทุกคนพอเดินออกมาจากทะเลสาบนิดนึงนะคะก็จะ เห็นวิวแบบด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นแม่น้ำแล้วก็ภูเขาใบไม้เป็นสีสวยมากดูนะบริเวณรอบๆตรงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ น้ำแล้วก็โขดหินตรงนี้คือสวยมาก
ตรงข้างหลังนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นสะพานเหล็กแบบนี้นะคะ ให้มาชมวิวจากมุมข้างบนนี้ ก็ วิวตรงสะพานนี้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือด้านล่างที่เป็นตรง นี้วิวข้างล่าง แต่ค่ะแต่ว่าวิวข้างล่างไม่สวยเท่าข้างบน แหวะ วิว ตรงด้านนี้พอได้นะคะ แต่ว่าสวยดีดูดิ
ด้วยความที่ใบไม้มันกำลังเปลี่ยนสีนะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะจุดตรงนี้มันเลยเป็นจุดท็อปฮิตที่ทุกคนต้องมาเที่ยวกันนะคะ ยังไงก็แนะนำเลยนะคะ Blausee นะคะ ทะเลสาบสีฟ้าสวยงามมากค่ะ ค่าเข้าสิบฟรังคือคุ้มมาก ไปแล้ว